เขากลับมาแล้วเทนฮากเปิดตัวคุมเลเวอร์ต่อจากอลอนโซไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเพิ่งจะแยกทางกับชาบีอลอนโซไปนะครับล่าสุดประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากครับนายใหญ่ชาวดัตช์เนี่ยเข้ามารับงานอย่างเป็นทางการโดยเซ็นสัญญายาวกันถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับโดยเทนฮากเนี่ยหลังจากแยกทางกับแมนยูครับเขาก็ไม่รับข้อเสนอจากทีมไหนเลยครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะรับข้อเสนอเนี่ยตอนจบซีซั่นเท่านั้นเพื่อจะได้เตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นนะครับล่าสุดก็เป็นเลเวอร์คูเซ่นครับได้แต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นที่เรียบร้อยครับโดยโค้ชชาวดัตช์วัย ห้าสิบห้า ปีนะครับเซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็กล่าวว่าสโมสรเนี่ยประทับใจในการพูดคุยกับเทนฮากแล้วก็อยากให้เทนฮากเนี่ยมาสานต่อความทะเยอทะยานในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับเพราะเลเวอร์เนี่ยจากทีมหนีตายทีมครึ่งตารางล่างเนี่ยนะครับพออลอนโซมาทำเนี่ยกลายเป็นทีมหัวตารางกลายเป็นทีมใหญ่แล้วก็ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแล้วก็แชมป์เดฟเบโพคาแบบไร้พ่ายด้วยครับแม้ว่าปีที่ผ่านมาผลงานอาจจะ drop กลายเป็นรองแชมป์แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะฮะแล้วก็พออลอนโซผ่านไปครับบอร์ดบริหารก็เล็งเห็นว่าต้องการโค้ชที่มีความทะเยอทะยานมีความต้องการตรงกันเนี่ยมาสารงานต่อจากอลอนโซแล้วก็สุดท้ายบรรลุข้อตกลงกับเอริกเทนฮากนะครับอ่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูฟอร์มครับเพราะเทนฮากเนี่ยหลังจากเทพในลีกดัตแต่อาจจะมาเสียผู้เสียคนกับแมนยูเล็กน้อยแต่จริงๆเนี่ยผลงานการทำแมนยูถ้าดูจากความสำเร็จเนี่ยสองปีสองแชมป์ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุมอาแจกก็ได้แชมป์คุมแมนยูก็ได้แชมป์ครับเดี๋ยวดูว่าไปคุมเลเวอร์หนนี้จะพาเลเวอร์ได้ลุ้นแชมป์กับเขาหรือไม่สำหรับเอริกเทนฮากกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ